งั้นเรามาชวนกันทุกพวกเนี่ยมาทำความเข้าใจกันตรงที่ว่า มันมีสิ่งอยู่สิ่งหนึ่งคือสิ่งนี้ คือสิ่งที่เรียกว่ากฎ ก็ได้ สิ่งที่เรียกว่าไกวัลยธรรม คือสิ่งที่ ไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่มีอยู่ในที่ทั่วไปสิ่งที่ เป็นสิ่งเดียวกันหมดทุกคนทุกแห่งคือสิ่งนี้ก็ได้ อย่าไปเถียงกันในเรื่องคำพูด แล้ว ก็พูดกันไม่ได้พูดกันไม่รู้เรื่องพูดกันไม่ได้ โกรธกันเสีย จงไปพยายามเข้าใจสิ่ง นั้นซึ่งมันมีอยู่สิ่งเดียวนะ แล้วก็เข้าใจถึงขนาดที่ว่าทุกสิ่งมันออกมาจากสิ่งนี้ ท่านเราจะมาทะเลาะวิวาทกันทำไม พูดภาษาธรรมะอันลึกซึ้งพูดภาษาวิญญาณอันลึกซึ้ง ว่าทุกสิ่งมันออกมาจากต้นเหตุอันเดียวกัน หรือถ้ามันเป็นสัตว์มีชีวิตมันก็เป็นลูกที่ออกมาจากแม่ตัวเดียวกัน จะพูดรวมกันทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ก็ต้องพูดทุกสิ่งมันออกมาจากสิ่งหนึ่งซึ่ง มีเพียงสิ่งเดียว ก็มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวงมีอยู่ในที่ทุกแห่งทุกเวลาสิ่งนั้นคือกฎ พอพูดว่ากฎทุกคนพอเข้าใจได้แต่เชื่อว่าไม่หมด มันไปพยายามเข้าใจคำว่ากฎเนี่ยให้หมด ถ้าจะเรียกให้มันเพราะ กว่านั้นก็คำว่ากฎเฉยๆไม่เพราะไม่ไพเราะแล้วฟังน่าเกลียดไปซ้ำ ก็เรียกว่าตถตาอวิตถตาอนัญญตตาธัมมติตตาธัมมนิยามตาอิทัปปัจจตา หลายหลายคำอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกเนี่ยฟังดูก็เพราะดีแล้วก็แสดงความหมายได้ดีด้วย นี่คือเราออกมาจากสิ่งนี้โดยสิ่งนี้ไปตามอำนาจของสิ่งนี้ แล้วก็ชั่วขณะชั่วเวลาชั่วขณะ ยังเป็นคนนี่อายุไม่เกิน100 ปี ราวๆ100 ปีนี่ เกินก็ไม่เท่าไหร่แล้วก็น้อยคนจะเกินไปได้ในสมัยนี้ ก็ชั่วเวลาอันสั้นนิดเดียว ในเมื่อไอ้สิ่งที่เรียกว่ากฎนั่นน่ะมันไม่มีอายุ หรือถ้าจะไปทำอายุกับมันก็เขียนไม่ไหวพูดไม่ไหว กี่อสงไขยกับกี่มันเขียนไม่ไหว มันไม่มีตัวเลขจะเขียนอายุของสิ่งที่เรียกว่ากฎนี้ได้ มันมาเทียบกับเราอายุสมมติ100 ปีนี่โอ้ยมันก็ น้อยเหลือเกินน้อยจนพูดไม่ไหว เราอย่าได้อวดดีไปนะ ว่ากูเป็นนั่นกูเป็นนี่กูอย่างนั่นกูอย่างนี้ มันเล็กยิ่งกว่าขี้ฝุ่น ยิ่งกว่าขี้ฝุ่นเม็ดหนึ่ง ว่าจะไปเทียบกับโลก สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นเหมือนกับประกายที่กระเด็นออกมา เพราะการขยับตัวของสิ่งที่เรียกว่ากฎอันเป็นสิ่งที่ไม่รู้จัก สิ้น ไม่รู้จักน้อยลงไม่รู้จักมากขึ้น เนี่ยมาเห็นว่า พูดคราวหนึ่งไม่อาจจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ได้ งั้นในวันนี้จึงตั้งใจจะพูดแต่เพียงว่า ไกวัลยธรรม เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งควรแก่ นาม หรือชื่อหรือสมัญญา ว่าธรรม ทีนี้ก็มาพูดถึงคำว่าธรรม ต่อไป สำหรับคำว่าธรรมนี่เคยพูดมาหลายครั้งหลายหนแล้วถ้ายังจำได้กันอยู่ ก็คงนึกได้ว่ามันมีความหมาย ที่เป็นหัวใจของคำคำนี้ว่าอย่างไร คำว่าธรรมแปลว่าทรงอยู่ สิ่งใดทรงอยู่ได้สิ่งนั้นเรียกว่าธรรม ทรงอยู่ได้ชั่วคราวก็เรียกว่าธรรมชั่วคราวทรงอยู่ได้ตลอดอนันตกาล ก็เรียกว่าธรรมแท้หรือว่าธรรม เป็นอนันตะเป็นอมตะ สำหรับพวกรูปธรรมนามธรรมนี่ เป็นของชั่วประเดี๋ยวประดาทั้งนั้น คือชั่วขณะทั้งนั้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยไม่คงรูปในรูปใดรูปหนึ่งอยู่ได้รูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ดูแต่ร่างกายเราที่มันก็เปลี่ยนเรื่อยจิตใจของเราก็เปลี่ยนเรื่อยความคิดนึกรู้สึกสติปัญญาเราก็เปลี่ยนเรื่อยมันไม่มีอะไรที่คงที่ได้ ชั่วขณะน้อยๆก็เปลี่ยนไปแล้ว อย่างนี้จะเรียกว่าทรงตัวอยู่ได้ไหมก็เรียกว่าได้มันทรงตัวอยู่ได้ชั่วขณะน้อยๆก็เป็นธรรมชั่วคราว เรียกว่าสังขตธรรมหรือสังขาร สังขารปรุงแต่งสังขารคือสิ่งที่มีการปรุงแต่ง มันก็ไหลเรื่อยไปตามอำนาจการปรุงแต่ง ถ้าเกิดเอื้อมระอาขึ้นมาก็จะนึกหาสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่คงที่สิ่ง ที่ดูแล้วไม่น่าเสียวซ่ายนะ เนี่ยก็จะพบไอ้สิ่งที่ตรงกันข้ามที่จะทำแท้ธรรมะแท้ทรงตัวอยู่ได้ แน่นอนที่สุดน่าดูที่สุดไม่เคยหลอกลวงใคร คำว่าธรรม แท้ต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็ธรรมที่ไม่แท้ก็ต้องเป็นอย่างที่ว่า คือสังขตธรรม หรือสังขารธรรม สิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งอยู่เสมอนี่เป็นธรรมที่ไหลเรื่อยเป็นเกลียวไปเลย นั่นที่มันมีอยู่อย่างเป็นเกลียวไปเลยนะก็เรียกว่าทรงตัวอยู่ มันจึงเป็นการทรงตัวอย่างหลอกลวงที่สุดมายาที่สุดโกหกที่สุด นั่นเป็นธรรมโกหก ส่วนธรรมจริงธรรมแท้ต้องเป็นสังขารเป็นอสังขตธรรมเป็นวิสังขารธรรม ก็คือไกวัลยธรรมอย่างที่ว่า เรารู้ ทั้งสองอย่างอย่างนี้มันมีทางออก เพราะถ้ามันเบื่อหน่าย หรือว่าเกลียดกลัวไอ้พวกหลอกลวงมายานี่มันก็จะรู้จัก บากหน้าหันหน้าไปหาสิ่งที่ไม่เป็นอย่างนั้น คือสิ่งที่อาจจะทำความพอใจให้แก่เราได้ คือไม่เปลี่ยนแปลงไม่หลอกลวงไม่โกหกไม่อะไรต่าง และถ้าเมื่อจิตมันไปเข้าถึงสิ่งนั้นก็แล้วจิตนั้นจะพลอยเป็นอย่างนั้นพลอยมีผลอย่างนั้นไปด้วยชั่วขณะหนึ่งก็ตามที เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าจิตนี่เป็นของชั่วขณะชั่วขณะแต่ถ้ามันเข้าถึงสิ่งชนิดนั้นแล้วมันพลอยสงบพลอยเย็นพลอยได้รับ คุณลักษณะอะไรของสิ่งนั้นไปด้วยที่เรียกว่าจิตสะอาดสว่างสงบไป จิตไม่ถูกปรุงแต่ง เพราะเห็นสิ่ง ที่เป็นธรรมแท้ ที่ไม่เกิดขึ้นไม่ตั้งอยู่ไม่ดับไปแต่กลับมีอยู่ตลอดอนันตกาล มีอยู่อย่างความว่าง ว่างจากการปรุงแต่งว่างจากไอ้ความโกลาหลวุ่นวายทุกอย่างไอ้นั่นกลับมีอยู่อย่างแท้จริงมีอยู่เป็นอนันตกาลซะด้วย นี่ พอสังเกตดูจะเห็นว่ามันจะอาจจะเป็นวิธีลัด หรือว่า ดีกว่าลัดหรือยิ่งกว่าลัดสุดท้าย อย่างหนึ่งที่จะให้ เรานี่เข้าไปถึง ธรรมะที่แท้จริง ธรรมะจริงธรรมะไม่หลอก จะเรียกว่าอสังขตะหรือเรียกนิพพานหรือเรียกวิสังขารอะไรก็สุดแท้แต่จะเรียกมันมีอยู่ที่มันที่จริงที่ไม่หลอก จะได้อย่าขาดจากไอ้สิ่งที่มันหลอกหลอกนี่กันเร็วเข้าหน่อยแล้วก็ไปหาไอ้สิ่งที่มันไม่หลอก เร็วเข้าหน่อย เดี๋ยวนี้มาหลงรัก อยู่แต่กับสิ่งที่มันหลอก เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น เป็นประกายของธรรมออกมา ในฐานะเป็นของหลอก เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่ารักน่าพอใจ แล้วออกมาเป็นจิตที่โง่ที่ประกอบอยู่ด้วยอวิชชาทำให้เกิดตัณหาอุปาทาน ก็เลยถูกฝาถูกตัวกันพอดี ไอ้จิตชนิดนี้มันก็ต้องไปหลงกับไป วัตถุอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความหลงก็อย่างที่เป็นอยู่นี่ ใครยังรู้สึกสนุกอยู่ก็เอา หลงกันต่อไป ใครรู้สึกเอื่อมก็หยุดหลงกันบ้างก็ได้ มาเห็นว่าจะหยุดหลงกันบ้างก็ต้องเห็นไอ้สิ่งที่มันไม่หลอก ให้หลงกันจะบ้าง สิ่งที่ไม่หลอกให้หลงก็มีแต่ไกวัลยธรรมนี้เท่านั้น นั่นจึงถือว่า สิ่งนี้เท่านั้นที่ควรแก่นามว่าธรรมแท้ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ยังเคารพ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆท่านว่าจะเคารพอะไรดีวะนี่ ไปไปมาๆเคารพธรรม เรื่องเกิดความคิด กว้างขวางขึ้นไปจนถึงเขาเขียนไว้ในพระไตรปิฎกว่าท้าวสามบดีพรหมทูลรับรอง ความคิดของพระพุทธเจ้าเองทีว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตในปัจจุบันและทั้งในอนาคตทุกพระองค์ล้วนแต่เคารพธรรม อย่างนี้มันไม่น่าเชื่อพระพุทธเจ้าจะต้องมีคนรับรองอีก แต่ในคัมภีร์ก็เขียนว่าอย่างนั้น พระท้าว สัมบดีพรหมมาทูลรับรองในขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังปลงพระทัยว่าเราจะเคารพธรรมนี่ต้องมีสัมบดีพรหมมาช่วยสนับสนุนอีก ที่แท้ก็เป็นความคิดของพระพุทธเจ้าเอง มันนั่นถือซะว่า ไอ้ธรรมนี่ต้องเป็นสิ่งสูงสุดแน่ ถ้ามาอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะไม่ทรง ถือว่าเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกองค์ก็เคารพธรรม ในมี ทุกแห่ง ที่กล่าวถึงพระพุทธเจ้าว่าท่านรำพึงถึงจะเคารพใคร ก็ดีหรือในการที่จะประกาศว่าตถาคตเคารพใครก็ดี มีข้อความเขียนไว้ชัดแต่เคารพธรรมนะครับ ธรรมนี่คืออะไรก็คือธรรมในฐานะที่เป็นกฎหรือเป็นสัจจะ เป็นสิ่งที่ไม่หลอกลวงไม่มุสา พระพุทธเจ้าจึงเคารพธรรม ธรรมที่มีชื่อว่า ตถตาอวิตถตาอนัญญตตาธรรมติตตาธรรมนิยามตาเนี่ย เป็นที่เคารพของพระพุทธเจ้า นั่นขอให้ทุกคนช่วยสนใจหน่อย อย่าฟังแล้วเลย ไม่สนใจกันไปเสียในคำเหล่านี้ ถ้าได้ยินคำเหล่านี้เมื่อไรขอให้สะดุ้งกันบ้าง ว่าเป็นสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าเคารพ ก็ตั้งอยู่ในฐานะควรอย่างยิ่งแก่สิ่งที่เรียกว่าธรรม คำเดียวนั้นคือธรรมแท้ ธรรมที่ไม่แปรผัน เนี่ยวันนี้ก็ ตั้งใจจะกล่าวเพียงเท่านี้ แล้วก็รู้สึกว่า ในข้อนี่มันไม่ค่อยอำนวยให้พูดอะไรมากแล้วก็ต้องยุติกันไว้ทีก่อน อย่าลืมเสียว่าขอให้มองเห็นไกวัลยธรรมกันบ้าง ก็มีอยู่ในลักษณะเป็นธรรมแม่ นอกนั้นเป็นประกายของสิ่งนี้ ถ้าเขาถามว่ามีพระเจ้าไหมก็บอกว่ามีสิ่งสิ่งนี้ คุณจะเรียกว่าพระเจ้าหรือไม่พระเจ้าก็ตามใจแต่เราเรียกว่ากฎ นี่คือตัวธรรมะแท้ เรียกว่าไกวัลยธรรมตั้งอยู่ในฐานะที่ควร แก่นามว่าธรรมอย่างยิ่งกว่าสิ่งใด ขอยุติการบรรยายก็เปิดโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลาย สวดชนะสาธยาย ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสในธรรมต่อไปอีก